สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานความรักของธาตุไฟนะคะธาตุไฟคนโสดในช่วงปักหลังนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวราศีธนูนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลยค่ะ นกก็หายไปหลายวันนะคะ เนื่องจาก เสียงไม่ดีนะคะ แล้วก็ ป่วยนะคะ ต้องพักเสียงไปสักพักหนึ่ง คือพูดแล้วก็เสียงหายไปเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่สามารถที่จะทำคลิปได้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นบ้างแล้วก็เลยกลับมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ กลัวว่าจะไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวก็จะ เป็นช่วงปักหลังของเดือน เมษาแล้วนะคะเนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าความรักนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ให้เอ่อ ข้อมูลนะคะ ที่แบบว่าการลบสีเพ้นท์เนาะ <laughs> ตอนนี้คือดีแล้วนะคะ นกก็ลบออกได้แล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างคนโสดนะคะ คนโสดชาวธาตุไฟ เป็นอย่างไรนะคะ อุ้ยพลังงานของคุณก็คือจริงๆตัวคุณเนี่ยนะ เนี่ยมีเพื่อนมีสังคมที่ดีนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่คุณมี มีความโดดเด่นนะ มีเสน่ห์มากๆอะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่แปดดาบ อืม คือนกมองว่าตัวคุณเองอะยัง ยังไม่ได้ พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครขนาดนั้นนะคะ คุณยังมีความกลัวอยู่ในใจลึกๆนะ แต่ถ้าถามว่ามีคนเข้ามาเนี่ยคุณคุยไหม คุณก็คุยนะ คุณจะค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้นะคะ คุณไม่ได้รีบในเรื่องของความรัก นกมองว่าตัวของชาวธาตุไฟอ่ะ เป็นคนที่ฮอตนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เลือกได้นะคะ บางท่านบางคนอยู่ในจุดที่แบบเป็นคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงได้นะคะ ไพ่ The World นะคะ ก็ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับ ต่างชาติต่างภาษา เอ่อ ต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าต้องเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีความสุขกับชีวิตนะ เป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่แบบ คุณรู้สึกดีกับตัวเองนะคะ คุณรู้สึกแบบ มีความสุขนะคะ นะ อยู่กับตัวเองได้ดีเนาะ ขอดูนะคะว่าพลังงานความรักคนโสดธาตุไฟช่วงนี้เป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหมคนโสด ขอดูเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ เก้าถ้วยโสดจริงๆนะคะ โสดแบบว่ามีความสุขกับชีวิต โสดแบบมีเสน่ห์ มีอิสระนะคะ นะ ช่วงนี้ โอ้ ไพ่เดอะซัน ก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ เข้ามา เข้ามาทำให้คุณอยากเปิดใจก็ได้นะ ไพ่เดอะซันเนี่ย อะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ย คนที่จะแบบทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยนะ อืม บางคนโสดมานานจริงๆนะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไร โอ้ นกรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามานะคะ อยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของชาวธาตุไฟ คนที่เข้ามาแล้วอยากจะทำให้คุณมีครอบครัวก็ได้นะ คือทำให้คุณคิดถึงการที่อยากจะจริงจัง อยากจะซีเรียสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นกขอดูซิเนี่ย บางคนได้เริ่มพูดเริ่มคุยกันแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ บางคนได้เริ่มแล้วนะ เด็กถือคทาเนี่ย มีการได้เริ่มต้นสานความสัมพันธ์แล้วนะคะ บางคน เนี่ย คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจอ่ะ คนที่ทำให้คุณอ่ะ อืม อยากจะมีความรักนะคะ อยากจะมีครอบครัว เนี่ย จะมีคนเข้ามาทำให้คุณเนี่ยนะคะ สละตัวเลือกอื่นๆนะคะ คนอื่นๆออกไปนะ คุณจะเคลียร์ตัวเองนะคะ นะ เนี่ย คนที่จะทำให้คุณเนี่ย อยากจะซีเรียส อยากจะจริงจังกับเขานะคะ เดี๋ยวนกขอดูพลังงานของเขาหน่อยพลังงานของเขา เขาเป็นคนที่ดูรักความสงบนะคะ เป็นคนไม่ค่อยพูดไหมนะคะ เป็นคนทางไกลได้นะ คนคนนี้ เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นนักเดินทางก็ได้นะ ไพ่สองไม้กับสามไม้ขึ้นมาเลยอะ่ะ อืม เป็นคนที่แบบอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ รักตัวเองอะ คนคนนี้นะคะ แคร์ความรู้สึกของตัวเอง ขอดูไพ่สี่เหรียญค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย คุณ คุณเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ เครื่องมือสื่อสารนะคะ หรือว่าผ่านการเดินทาง ผ่านงานก็ได้นะ เนี่ย โซเชียล สังคม คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วคุณได้เจอกันเนี่ยด้วยโชคชะตานะคะ พรหมลิขิต เขาก็น่าจะเป็นคนโสดที่รักการเดินทาง รักอิสระนะคะ มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้นะคะ เนี่ยเขาจะแบบเหมือนมาปิ๊งคุณรู้สึกดีกับคุณนะคะ สนใจคุณเป็นพิเศษนะ เขาหวั่นไหวกับชาวธาตุไฟนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ เขาสนใจนะคะ เป็นคนที่มีกำแพงสูงนะคะ คนคนนี้เข้าถึงยากนะ แต่เขาสนใจชาวธาตุไฟมากนะคะ อืม โอ้โห คือมีความหลงไหลนะคะ รู้สึกว่าชาวธาตุไฟพิเศษนะคะ พิเศษกับเขามากๆ แล้วเขารู้สึกแบบหลงไหลอะนะ รู้สึกอยากจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของชาวธาตุไฟนะคะ ด้วยพลังงานไพ่สี่ไม้นะคะ บางท่านบางคนอาจจะคุยกันเริ่มจากความเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ นะ แล้วก็เนี่ยเป็นไพ่ที่เขาแบบว่า ผู้ชายคนนี้นะคะ จ้องเหรียญเหรียญนี้อย่างอย่างหนักหน่วงนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลยอะนกมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสที่คุณนะคะ แล้วก็สนใจคุณมากนะคะ คุณดูมีค่า คุณดูน่าสนใจสำหรับเขามากๆนะคะ ดูจากหน้าไพ่แล้วก็คือเขามีความปรารถนานะคะ ไฟแห่งความปรารถนานะคะ เกิดขึ้นในใจเขานะ คุณทำให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณแบบไม่หยุดอะคือในในความคิดของเขาอะมีแต่คุณนะคะเนาะไม่สามารถที่จะมองใครได้อีกนะคะ ประมาณนั้นเลยนะ เขาก็มั่นคงกับคุณนะเนี่ย เขาอยากมั่นคงนะคะ แล้วก็เขาเขามีความสุขที่ได้เจอคุณที่ได้มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ ความรู้สึกของเขาก็น่าจะเป็นอะไรที่อยู่กับชาวธาตุไฟ คุยกับชาวธาตุไฟแล้วมีความสุขนะคะ ขอดูไพ่สรุปเนาะสำหรับความรักคนโสดชาวธาตุไฟเป็นยังไงคะไพ่ห้าเหรียญไพ่สี่ถ้วยนะคะ อ่าโทษทีค่ะ ไพ่ห้าไม้นะคะ อืม เหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วแหละนะคะ ที่ที่คุณจะได้เจอคนที่แบบมีพลังงานที่เหมือนเหมือนกับคุณนะคะ คนที่จะเข้ามาเปิดใจคุณได้ ก่อนหน้านี้มองว่าชาวธาตุไฟบางคนน่ะโสดมานานนะ มีคนเข้ามาตลอด แต่ว่าไม่ไม่เคยมีใครที่จะถูกใจชาวธาตุไฟนะคะ แต่คนคนนี้ทำให้คุณอยากเปิดใจนะคะ ทำให้คุณอยากจะ คือเขามีตัวตนมีพลังงานหลายๆอย่างนะคะ ที่คล้ายๆกับคุณเนาะ คุณอาจจะถอดใจไปแล้วนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็ได้นะ คุณไม่ได้ ไม่ได้เศร้ากับชีวิตนะ เออไพ่เก้าเหรียญนกรู้สึกว่าชาวธาตุไฟเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ดี แล้วก็มีความสุขนะคะ พึงพอใจกับชีวิตของตัวเองมากๆ ดูแลตัวเองได้นะคะ มีเสน่ห์แล้วก็มีมีความเย่อหยิ่งในตัวเองนะคะนะมีมาตรฐานเป็นของตัวเองเนาะแต่ทีนี้นะคะ นกมองเห็นไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ย เหมือนกับว่าในช่วงนี้แหละนะไพ่สรุปที่ขึ้นมา ก็คือ คุณมีโอกาสที่จะได้ปลูกต้นรักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็คือคนคนนี้แหละนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ บางคนอย่างที่นกบอกว่าได้เริ่มต้นแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันก็กำลังจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะนะ คนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณได้นะ แล้วในอนาคตอ่ะ มีโอกาสพัฒนานะไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยนะพัฒนามากขึ้นนะ เป็นความรักที่ มั่นคงนะ เป็นความรักที่ อบอุ่นแข็งแรงได้นะคะนะเนี่ย ก็มองว่า จะชัดเจน ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับความรักนะคะของคนโสด ชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงปักนี้เดี๋ยวดูลัคนาราศีให้นะคะ ก็จะมี ราศีตุลนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาววันเสาร์นะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ ชาววันอาทิตย์ขึ้นมานะคะ ที่นกเห็นเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจนะคะที่จะดูเพิ่มเติมนะคะ เป็นพลังงานของคุณเอง คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักค่ะ เราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะทุกคนนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ